ครับวันนี้วินมีรถกระบะใหม่ๆ ผ่อนไม่เกิน 7,000 MITSUBISHI TRITON ปี 2020 ครับ 2.5 GLX Cab นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ manual ไมล์แค่ 37,000 โล ราคาหลังหักส่วนลดแล้วคันนี้เหลือแค่นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวรถกันมานะฮะ สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับวันนี้วินมีรถกระบะใหม่ๆ ผ่อนไม่เกิน 7,000 มานำเสนอ 1 คันครับคันนี้เป็นเจ้า MITSUBISHI TRITON ปี 2020 ครับ 2.5 GLX Cab นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ manual ตัวเตี้ยนะครับผมไมล์แค่ 37,000 โล ราคาหลังหักส่วนลดแล้วคันนี้เหลือแค่ 417,000 บาท เรียกว่าผ่อนกันไม่เกิน 7,000 กันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูตัวรถกันมานะฮะ นี่นะสีดำนะครับผมเดิมๆโรงงานมาเลยนะฮะ ก็ เป็นไททันที่เรียกว่าเป็นหน้า All New เรียบร้อยนะครับผมคันนี้ก็เป็นนี่มี โลโก้ติดมาตรงนี้ด้วยนะไททันสปอร์ตอันนี้น่าจะแต่งเพิ่มมานะครับผมกระจังหน้าก็เป็นสีเทาตัดกับสีดำและดูดีมากๆนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับผมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกก็อยู่ใกล้ๆกันด้านล่างนะครับผมแล้วก็ตรงนี้กันชนหน้าก็จะมีโครเมียมตัดมาหน่อยให้ความหรูหราเพิ่มอีกระดับเลยนะครับผม ล้อแม็ก RF RTC นะครับขอบ 18 นิ้วนะครับผมขอบ 18 นิ้ว สวยมากๆนะเป็นสีดำตัดแดงครับคันนี้นะครับ ยางปี 2018 นะครับผมคันนี้ แล้วก็รถคันนี้สวยเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับผมใหม่มากๆนะ กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมแบบนี้เลยมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัวนะฮะเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นแคปเปิดได้นะแคปเปิดได้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรอย กระดูกงูนิดนึงนี่เดิมๆนะครับไม่มีไขไม่มีแกะนะครับผม รถใหม่มากปี 2020 ผ่อนไม่ข้าม 7,000 โหไปหาจากไหนนะฮะ ได้รถกระบะไปใช้นะครับผมนี่ตรงนี้แคปก็เป็นแคปเปิดได้นะฮะ ด้านในก็ใส่ของได้นั่งโดยสารไม่ได้นะผิดกฎหมายนะครับผม นี่เลย เดิมๆครับน็อตตามจุดประตูต่างๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ากอไม้แน่นอนนะคันนี้ นี่รถหนึ่งคันที่น่าใช้ อันนี้เราก็โชว์ เขาเรียกว่าการบรรทุกของไว้ก่อนเลยนี่เราใส่ยางอะไหล่มาถ่วงด้วยด้านหลังนะฮะ รอบๆคันก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เรียกว่ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาด ติด นี่ครับให้ดูประมาณนี้พอนี่ครับน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับนะ ฝาท้ายตรงนี้ เดิมๆเริ่มหนักแล้วนะฮะชึบโอเคนะครับผมก็มือจับต่างๆเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับผมไฟท้ายก็เป็นเจนใหม่โฉมใหม่แบบนี้เลยนะฮะ คันนี้เน้นกันที่เลขไมล์แล้วกันนะครับความใหม่ของรถนะปี 2020 ราคาแค่ 417,000 ผ่อนไม่เกิน 7,000 บาทต่อเดือนนะครับผ่อนไม่เกิน 7,000 บาทต่อเดือนแล้วก็ได้ในเรื่องของความใหม่ความสดแล้วก็มีแม็กใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะใครชอบแบบนี้ชอบคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ด้านใน ตัวนี้ก็ตามสไตล์รถกระบะครับก็ไม่ได้มีออปชั่นอะไรมามากมายนะคันนี้ ก็เดิมๆเน้นความเดิมความสวยความใหม่ 417,000 นะครับไมล์ 37,000 โลนะครับตัวนี้ก็ต่อUSB ได้ปกตินะครับผมแอร์เป็นแบบ manual อยู่นะฮะ เกียร์อัตโนมือเกียร์อัตโนมือ5 speed นะครับผมเกียร์ manual ครับเกียร์ manual เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิดนะครับ โอเคก็ multifunction 1ฝั่งนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องเอื้อมมือออกไปปรับแล้วนะฮะกระจกด้านข้างก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะ โดยรวมดูเสียงเครื่องครับยังเงียบยังนิ่งอยู่เลยนะก็เรียกว่าใหม่มากๆราคาดีด้วยผ่อนถูกต่างหากออกรถ999 บาทได้เช่นเดียวกันนะครับฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า 20,000 บาทนะครับแล้วก็ สามารถ ทำเอกสารได้ทั่วไทยเลยนะอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับ Perfect ได้เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูเครื่องยนต์สักเล็กน้อยนะครับผม ความสวยความใหม่ของเขา นี่เลยไททันหล่อจริงๆนะครับทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับตรงนี้ฟรีไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับชึบ นี่ฮะ เดิมๆนะครับ คานหน้า รอยยาแนวนะครับรอยอาร์คโทษทีครับเดิมๆ แล้วก็ฝาเหมือนมีไขทำสีมาเล็กน้อยนะ มีไขทำสีมาเล็กน้อยแต่เป็นฝาเดิมแน่นอนสติกเกอร์ ต่างๆอยู่ครบเลยแล้วรถใหม่ๆอย่างนี้ดูง่ายพวกสติกเกอร์ต่างๆครับยังอยู่ในสภาพที่ดีก็คือเหมือนใหม่เลยในราคาที่หายไปเยอะเลยจากป้ายแดงนะครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยผ่อนไม่เกิน 7,000 Mitsubishi Triton ปี 2020 ครับผมยังไงก็ถ้าชอบถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ